ในเยอรมันครับอยู่ๆก็มีข่าวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกครั้งแล้วล่ะครับพอเมื่อนักข่าวชื่อดังอย่างคริสเตียนฟอลเป็นคนออกมาเปิดเผยครับว่าโจชัวคิมมิชกองกลางชาวเยอรมันของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเริ่มที่จะมองหาเอเย่นต์ส่วนตัวท่ามกลางกระแสข่าวลือในเรื่องการย้ายทีมของเจ้าตัวโดยทางคิมมิชดาวเตะของทัพอินซีเหล็กเขาได้ตกเป็นข่าวในเรื่องการย้ายออกจากถิ่นอาริอันอารีนาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยณตอนนั้นครับมีสองสโมสรยักษ์ใหญ่จากอังกฤษและสเปนให้ความสนใจนั่นก็คือลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาโดยทางฟอลครับเขาได้กล่าวผ่านสื่อกับเรื่องราวของคิมมิชว่าไม่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของโจชัวคิมมิชสโมสรกำลังจับตาเขาเพราะเขาไม่ได้ทำผลงานได้ดีที่สุดณตอนนี้บาเยิร์นอยากเก็บเขาเอาไว้ต่อไปแต่สัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า และเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าจ้างแพงที่สุด ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีซึ่งณตอนนี้พวกเขาต้องคุยเรื่องสัญญาใหม่และสโมสรจะบอกเขาว่าจะไม่ได้เม็ดเงินเพิ่มเติมหากฟอร์มยังเป็นแบบนี้และจะหากว่าในท้ายที่สุดพวกเขาทั้งคู่ไม่สามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้บางทีทั้งสองฝ่ายอาจจะต้องตกลงแยกทางกันก็ได้โดยทางคิมมิชคือนักเตะคนเดียวของทางบาเยิร์นมิวนิกที่เขาไม่มีเอเย่นต์และถ้าหากต้องการจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่นเขาก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้สิ่งต่างๆนั้นง่ายขึ้นแน่นอนว่าบาร์เซโลนาและสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังจับตาเรื่องนี้แต่เขาก็จะต้องการเอเย่นต์หากหวังในเรื่องการย้ายทีมไปต่างแดนและผมได้ยินว่าเขากำลังถามหาเอเย่นต์อยู่นะคริสเตียนฟอลกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ